การปฏิบัติเป็นเพียงขั้นตอนเป็นเพียงวิธีการ เราต้องเอาผลของการปฏิบัติมาเป็นแก่น เอาเป้าหมายของการปฏิบัติมาเป็นแก่น เป้าหมายของการปฏิบัติก็คือพาจิตกลับคืนสู่ธรรมชาติว่างๆดังเดิม เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวตน เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงอาการของจิตไปให้ค่าไปปรุงแต่งทั้งสิ้น เห็นว่าจิตนี่แหละที่เป็นธรรม เป็นพระพุทธเจ้า เป็นสงฆ์ เนี่ยต้องแจ้ง ต้องเข้าใจให้ได้ว่าการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติที่จิต พาจิตตื่นรู้ เห็นความจริง เห็นว่าตัวจิตนั่นแหละคือธรรมชาติว่างๆ นอกนั้นเป็นเพียงอาการของจิตทั้งสิ้น ไม่มีตัวไม่มีตน เนี่ยนี่คือลักษณะของการปฏิบัติธรรม ในหลักของพุทธศาสนา พาจิตของพวกเราทั้งหลายกลับบ้านกัน ไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อจะได้ไปใส่เสื้อผ้าสีขาวเห่อกัน แต่งตัว แล้วก็ไปอวดกัน เห่อกันถ่ายรูปโชว์ลงในโซเชียล ไม่ใช่เรื่องแบบนั้น บางคนนี่แต่งตัวอย่างสวยเลย นุ่งขาวห่มขาว แล้วก็กดโทรศัพท์ สวดมนต์ แล้วก็ปากก็สวดมนต์ ตาก็มองโทรศัพท์ แล้วก็ดูว่าตัวเองสวยอยู่ไหม ยังสวยอยู่ไหม สวดมนต์ไพเราะไหม เอ่อ มาโชว์มาอวดกันว่าตัวเองเป็นคนเป็นธรรมะธรรมโม เป็นคนปฏิบัติธรรม ไม่ใช่เรื่องแบบนี้การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนา มีหลายคนไปหลงกันแบบเนี้ย จะว่าไปก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นแบบเนี้ยมาหลง